สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ 5 เช้าเล่าเรื่องนะครับเช้านี้อยู่กับผมยศแล้วก็น้องดาวนะครับสวัสดีน้องดาวด้วยนะฮะ
สวัสดีพี่ยศค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมวันนี้วันศุกร์ครับมาติดตามข่าวสารกันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันดีกว่าข่าวนี้คุณผู้ชมรวบตัวได้แล้วครับหัวหน้ารปภ.หื่นนะครับที่มีการไปข่มขืนสาวลูกบ้านนะครับที่อยู่บนคอนโดบริเวณย่านถนนเพชรเกษมนั่นเองนะฮะ
ค่ะ ถือว่าตำรวจใช้เวลาไม่นานนะคะพี่ยศ
ใช่ถือว่ามีการรวบรวมกันครับแล้วก็บูรณาการหลายหน่วยงานในการจับกุมในครั้งนี้นะครับจากกรณีที่นายมนตรีใหญ่กระโทกครับหัวหน้ารปภ.ก่อเหตุนะครับข่มขืนหญิงอายุ 36 ปีซึ่งเป็นลูกบ้านนะครับที่พักอาศัยอยู่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะครับย่านฝั่งธนบุรีเมื่อเวลาประมาณ 01:00 นของวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมาตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเมื่อวานนี้ครับตำรวจนครบาลครับพร้อมด้วยตำรวจสระแก้วแล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้มีการปูพรมที่เขาอ่างฤาไนนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามืดใช้กำลังทหารตำรวจนะครับกว่า 200 คนครับที่วัดหนองเรือตำบลทุ่งมหาเจริญอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วในการที่ติดตามจับกุมตัวนายมนตรีโดยได้มีการใช้ร่มบินพารามอเตอร์ 2 ตัวครับเพื่อทำการบินสำรวจและก็เป็นการกดดันคนร้ายนะครับจนกระทั่งพบกับรถจักรยานยนต์ที่จอดหลบหนีก่อนที่จะพบตัวนายมนตรีที่บริเวณสระหลวงครับซึ่งนายมนตรีนะครับได้มีการยิงปืนสวนระหว่างการจับกุมและเมื่อเวลาประมาณ 15:50 น.ของเมื่อวานนี้ครับผู้สื่อข่าวก็รายงานครับบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวนายมนตรีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยผู้ต้องหาครับก็รับสารภาพครับบอกว่าเป็นคนที่ลงมือก่อเหตุจริงและมีเพียงแค่เหยื่อรายนี้เพียงรายเดียวเท่านั้นยังไม่มีเหยื่อรายอื่นเพิ่มเติมแต่อย่างใดและจากการสอบสวนนะครับกว่า
ค่ะ
3 ชั่วโมงครับก็มีการเขาบอกว่ามีการรับสารภาพครับบอกว่าก่อนก่อเหตุเนี่ยมีการใช้สารเสพติดนะฮะต้องอยู่ระหว่างการตรวจสอบอีกครั้งว่าเป็นสารชนิดไหนแต่ว่าเบื้องต้นครับตำรวจก็มีการแจ้งข้อหาหนัก2ข้อหาด้วยกันนะครับก็คือข่มขืนกระทำชำเราและก็บุกรุกเคหสถานในยามวิกาลส่วนจะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของผู้ต้องหาโดยหลังจากนี้ครับพนักงานสอบสวนสน.เพชรเกษมนะครับจะเข้ามาสอบปากคำนายมนตรีอีกครั้งเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับก็ในที่สุดก็สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้แต่ทีนี้เองในเรื่องนี้อย่างที่เราพูดถึงกันก็คือในเรื่องของการตรวจสอบว่าคนที่เคยมีคุณสมบัติต้องห้ามอย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องของโดยเฉพาะเกี่ยวเรื่องของเพศ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามารถได้ออกใบรับรองในการทำงานรปภ.ได้ยังไงด้วยเหมือนกันนะฮะ
ใช่คือเรื่องนี้นะคะ บริษัทรักษาความปลอดภัยรวมถึงบริษัทที่เป็นนิติบุคคลเองเนี่ย เขาจะมีการแสดงความรับผิดชอบยังไงบ้าง ต่อเนื่องกันเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเป็นเรื่องใหญ่ที่ให้ความสนใจนะคะ ล่าสุดเนี่ยบนโลกออนไลน์ค่ะ มีการเปิดเผยรายชื่อของบริษัทนิติบุคคล แล้วก็บริษัทของรปภ.ที่คอนโดแห่งนี้เนี่ยจ้างมา แต่ว่าปรากฏว่าคนเนี่ยเข้าไปถล่มทลาย Facebook ของบริษัทรักษาความปลอดภัยแบบกระหน่ำเลยนะคะ
โอ้ทัวร์ลงเลย ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะบริษัทยามที่ปล่อยปละละเลย ถามว่าออกใบอนุญาตให้กับรปภ.รายนี้มาได้ยังไง ต้องดูดีๆนะคะคุณผู้ชม ถ้าเราสังเกตเนี่ยก็คือรปภ.รายนี้นะคะ เขาจะได้รับโทษเมื่อปี 56
ใช่ครับ
แล้วก็พ้นโทษเมื่อปี 60 ต่อมานะคะ ปี 62 เนี่ยเขาก็ไปขอใบอนุญาตเป็นรปภ.
ครับ
ถามว่าได้ไหม คือตามกฎหมายแล้วนะคะ การที่เขาต้องโทษคดีข่มขืน ถ้ายังพ้นโทษไม่เกิน 3 ปี แบบนี้นะคะจะไม่ได้ นอกจากนี้คดีข่มขืนจะถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้ขอใบอนุญาตรปภ.
ครับ ใช่เพราะถือว่าเป็นคดีต้องห้ามนะฮะในการทำอาชีพนี้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการเปิดเผยให้เห็นถึงใบอนุญาตรักษาความปลอดภัยของนายมนตรีนะคะ ที่ได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งใบอนุญาตนี้นะคะก็ออกโดยเมื่อปลายปี 62 ค่ะ แล้วก็หมดอายุเมื่อปี 65 แต่ว่าออกโดยได้รับอนุญาตจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องนี้คนก็ตั้งคำถามว่าออกได้ยังไง
ครับ
ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยใบอนุญาตรักษาความปลอดภัยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกให้ไม่ได้นะคะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าบุคคลนั้นเคยต้องโทษในความผิดข่มขืนอย่างที่บอกไป
ใช่
ถ้าเป็นความผิดอื่น ถ้ารอให้พ้นโทษเกิน 3 ปีแบบนี้อาจจะไปขอเป็นรปภ.ได้แต่ถ้าเป็นความผิดเกี่ยวกับเพศหมดสิทธิ์แน่นอนค่ะ
ใช่แล้วนะ หมดสิทธิ์แน่นอนนี่ถือว่าเป็นคุณสมบัติต้องห้ามที่ห้ามเด็ด่ขาดเลยแต่ว่าล่าสุดทางตำรวจนครบาลเองเขาก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะเขาก็ออกมาบอกว่าหลังจากนี้ครับก็จะมีการตรวจสอบนะครับว่าเรื่องของการขอใบอนุญาตเนี่ยมันมีความบกพร่องในข้อไหนถึงไปออกให้กับนายมนตรีได้ทั้งที่มีคุณสมบัติต้องห้ามแบบนี้ก็ขอให้เจ้าหน้าที่นะครับในการตรวจสอบขอเวลาในการทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้สักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวก็นะ
ใช ค่ะ ใช่ ต่อไปนี้ก็อาจจะมีการทำงานแบบรัดกุมมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะพี่ยศ
ใช่นะครับก็ต้องตรวจสอบแหละเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยครับแล้วก็เรื่องของความสบายใจของลูกบ้านทุกๆคนด้วยอย่างที่บอกไปว่าเราซื้อบ้านซื้อคอนโดแน่นอนก็คือเรื่องของความปลอดภัยแต่พอเกิดเหตุแบบนี้และคนที่ลงมือก่อเหตุดันเป็นหัวหน้ารปภ.ซะเองเนี่ยก็แน่นอนครับว่าสร้างความแบบว่าหวาดกลัวนะครับแล้วก็ให้กั่บคนในชุมชนหรือว่าคนในพื้นที่นั้นด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เพื่อความปลอดภัย ใช ค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งกรณีคุณผู้ชมอันนี้ต้องเป็นเหตุการณ์เตือนภัยกันหน่อยแล้วก็เป็นอุทาหรณ์กันด้วยโดยเฉพาะสาวๆ
ใช่เลยค่ะ
เวลาไป เที่ยวตามห้างหรือว่าไปเที่ยวสถานที่ไหนก็ตามเวลาจอดรถเวลาเราเดินกลับรถเองเนี่ยอาจจะต้องมีการระวังตัวมากยิ่งขึ้นเพราะว่ากรณีของหญิงรายนี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้าครับมีคนเนี่ยอยู่กันเยอะด้วยเหมือนกันและที่สำคัญมีกล้องวงจรปิดด้วยแต่เหตุการณ์ก็ยังเกิดขึ้นครับกับกรณีเรื่องของความปลอดภัยครับกับมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับเขาออกมาโพสต์เตือนภัยเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ลานจอดรถในห้างแห่งหนึ่งย่านรามอินทรา เจอกับคนร้ายครับมีการแอบซุ่มตามเสาก่อนที่จะมากระชากฉุดมือไปกลางวันแสกๆบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปส่งเองอ่ะแบบนี้ก็ได้เหรอนะสร้างความตกใจครับแล้วก็แต่ว่ายังโชคดีครับที่ฉุดมือคือไปเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายอะไร
อืม น่ากลัวนะคะแบบนี้ ค่ะ
ทีนี้เองคนร้ายครับก็เดินหลบหนีเข้าไปห้างแบบไม่มีท่าทีว่าจะมีความกลัวอะไรหรือว่าไม่มีความผิดอะไรเลยคือเขาเดินไปเนียนๆเหมือนเดินหนีออกไปเลยทันทีนะเหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะเห็นภาพไม่ค่อยชัดคุณผู้ชมเพราะว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้คือคนืที่โดนกระชากมือ
อ ม เขาก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์อะไรเลยนะคะพี่ยศ
ใช่เขาถือของกันมาและที่สำคัญคือเขาไม่ได้มาคนเดียวด้วยเขามากัน 3คนคุณผู้ชมแต่ชายคนนี้ก็ยังก่อเหตุอยู่นะฮะทีนี้เองเนี่ยคือพอเห็นเหตุการณ์แบบนี้เจ้าตัวคนที่ผู้เสียหายเนี่ยเขาก็เลยเดินทางไปแจ้งความไว้พอหลังจากแจ้งความเขาก็เลยเอาใบแจ้งความมาที่ห้างอีกครั้งหนึ่งเพื่อขอเอาภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ไปให้กับตำรวจแต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยสามารถจับกุมตัวคนนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ
ค่ะ เห็นว่ามีการแจ้งข้อหาด้วยใช่ไหมคะพี่ยศ
ใช่ครับก็คือคนร้ายเนี่ยก็คือนายวงศกรครับอายุ32ปีจับตัวได้นะครับที่วัดพระยาสุเรนเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครโดยนายวงศกรเนี่ยคือเขาพักอาศัยอยู่บริเวณวัดก็เลยผู้สื่อข่าวก็เลยลงไปสอบถามครับกับคนที่อยู่ในวัดแล้วก็หลวงพ่อต่างๆที่อยู่ในวัดนะฮะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้รู้จักกับนายวงศกรคนนี้มาก่อนเลยไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนเหมือนกันแต่รู้ว่าเขามาจากกาฬสินธุ์แต่ทีนี้จากการที่ตำรวจสอบปากคำคนนี้ครับก็เหมือนมีอาการน่าจะมีอาการทางจิตอะไรบางอย่างหรือเปล่าเหมือนกัน
ค่ะ อืม
แต่ตำรวจครับก็มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีใน2ข้อหาด้วยกันก็คือข่มขืนใจผู้อื่นครับให้กระทำการใดๆไม่กระทำการใดๆนะครับหรือจะยอมจำต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวและก็ว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตและทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือความตกใจด้วยการขู่เข็นจากนั้นครับก็เตรียมนำตัวนายวงศกรนะครับส่งฟ้องศาลฝากขังต่อไปเพราะฉะนั้นเองเหตุการณ์นี้ก็ต้องเป็นเหตุการณ์เตือนภัยกันหน่อยโดยเฉพาะสาวๆทุกคนด้วยเหมือนกัน
ใช่ขนาดมากันหลายคนนะคะเคสนี้แล้วพี่ยศลองนึกดูถ้ามาคนเดียวแบบนี้แล้วเล่นโทรศัพท์มือถือด้วย
ใช่ โอ้อันนี้สำคัญมาก
ไม่ได้มองทางอะไรเลยนะคะแบบนี้เนี่ยอาจจะโดนชิงทรัพย์ลักทรัพย์ด้วยก็ได้
ใช่ คือชิงทรัพย์ลักทรัพย์ไปเนี่ยคือของนอกกายมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็ไม่ค่อยอยากให้เกิดขึ้นเหมือนกันแต่ถ้ามันเกิดร้ายแรงถึงเรื่องของการ
ค่ะ
ถึงชีวิตล่ะถึงเรื่องของการทำร้ายร่างกายหรือว่าถูกข่มขืนล่ะอะไรเงี้ยมันอาจจะมีอะไรที่มันผลกระทบติดตามมามากกว่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากทุกคนให้ระมัดระวังตัวกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับไม่ว่าสถานที่นั้นจะมีผู้คนมากน้อยแค่ไหนก็ตามนะเอาละครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาอัปเดตตัวเลขเรื่องของสถานการณ์โควิดกันหน่อยคุณผู้ชมนะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างน่ากังวลเหมือนกันเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าครับ
ค่ะ
มาพบกับรายการซุปตาคิด
เราพร้อมให้คุณท่องเที่ยวอย่างสุขใจ ด้วยมาตรฐานความปลอดภัย ด้านสาธารณสุขการท่องเที่ยวที่จัดเต็ม เหมือนพกบอดี้การ์ดไปด้วยทุกที่ พร้อมมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวสุดประทับใจ SHA มาตรฐานความปลอดภัยเพื่อทุกคน
พร้อมออกไปเที่ยวเมืองไทยอย่างไม่ประมาทกันนะคะ
สิงห์เลมอนโซดา0แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ใหม่กลิ่นส้มยูสุลองเลย
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมครับเป็นไปตามคาดการณ์เลยนะครับเรื่องของสถานการณ์หลังจากที่ปิดยาวช่วงปีใหม่ไปนะครับเรื่องของสถานการณ์โควิด
อืม ค่ะ
-19 ตามที่มีการวาดออกมาเกี่ยวกับเรื่องของฉากทัศน์ต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนี้คุณผู้ชมถ้าเราดูรายงานเกี่ยวกับเรื่องของคนติดเชื้อโควิดในประเทศก็สถานการณ์ก็ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นมากเลยนะ
อืม พุ่งสูงนะ วันนี้เห็นตัวเลขแล้วตกใจเลยวันนี้เท่าไหร่คะพี่ยศ
วันนี้ที่มีการรายงานออกมาล่าสุดเนี่ยคือมีการติดเชื้อเพิ่มเติมเนี่ย 7,526 คนคุณผู้ชมหายป่วยกลับบ้านเนี่ยคือ
โอ้โฮ
2,895 คนนะครับแล้วก็มีรายงานผู้เสียชีวิต 19 รายนะครับก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตกันด้วยแต่ทีนี้ครับแน่นอนว่าสถานการณ์ที่เริ่มรุนแรงขึ้นแบบนี้ทางสาธารณสุขเขาก็ออกมาตรการนะครับในการยกระดับความรุนแรงเกี่ยวกับการเตือนภัยโควิด -19 เป็นระดับ 4 คุณผู้ชม
อืมค่ะ
คือการเน้นการจัดการรวมกลุ่มกันครับการงดไปสถานที่เสี่ยงไม่แนะนำนะครับให้กินอาหารร่วมกันเป็นกลุ่มและก็ห้ามห้างครับยังไม่ต้องปิดครับหากมีการปรับมาตรการคุมเข้มได้โดยทางกระทรวงสาธารณสุขครับนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับก็แถลงข่าวกรณีการเตือนภัยโควิด -19 เป็นระดับ 4 ครับบอกว่าจากการประชุม EOC กระทรวงสาธารณสุขครับโดยที่ประชุมก็ได้มีการยกระดับการเตือนภัยนะครับจากระดับ 3 เป็นระดับ 4 เนื่องจากมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับโดยทางกระทรวงสาธารณสุขครับจึงขอปรับระดับการเตือนภัยโควิด -19 จากปัจจุบันเนี่ยคือระดับ 3 ครับมาเป็นระดับ 4 ซึ่งก็จะมีมาตรการต่างๆตามมานะครับคือ 1 เลยคือการเตรียมปิดสถานที่เสี่ยงครับที่อาจจะมีการแพร่เชื้อหรือเพิ่มมาตรการต่างๆให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น2ครับก็คือการชะลอการเดินทางของประชาชนนะครับการงดการเดินทางไปทำงานนอกบ้านหรือว่า work from home แล้วก็การเดินทางข้ามจังหวัดข้ามเขตต่างๆนะครับ3ครับคือการจำกัดการรวมกลุ่มการทำกิจกรรมโดยต้องมีมาตรการเข้มงวดมากยิ่งขึ้นและ4ครับก็คือการใช้มาตรการ VUCA นะครับก็อย่างเข้มงวดก็คือวัคซีน Universal Prevention คือการป้องกันตัวเองตลอดเวลาการสวมหน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างการงดทานอาหารร่วมกับคนอื่นโดยไม่จำเป็นแล้วก็ไม่อยู่ในสถานที่ที่อากาศปิดนานๆนะครับแล้วก็คือการเน้นย้ำมาตรการการตรวจหาเชื้อด้วย
ค่ะ
ATK นอกจากนี้ครับก็มีเหล่าดาราที่ล่าสุดเนี่ยคือออกมาประกาศนะครับว่าตัวเองนั้นติดเชื้อโควิด -19 หลายคนเลย
นี่นะคะพระเอกดังเลยค่ะ
เริ่มต้นด้วยคุณมิกทองระยะกันก่อนเลยครับก็ออกมาโพสต์นะครับว่าติดเชื้อโควิด -19 โดยมีการทางต้นสังกัดก็ออกมาโพสต์นะครับบอกว่าคุณมิกทองระยะติดเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและนอกจากนี้ครับก็ยังมีคุณยุ้ยคุณทันครับที่ออกมาโพสต์ผ่าน
ค่ะ
Instagram เหมือนกันว่าตัวเองนั้นติดเชื้อโควิด -19 ด้วยเช่นกัน
อืม
คือเขาบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยคือไปเที่ยวด้วยกันมาที่ภูเก็ตนะครับก็มีการติดเชื้อกันมานอกจาก2คนนี้ก็ยังมีคุณอะตอมชนะกันนะครับที่ออกมาติดอีกเหมือนกันแล้วก็ออกมาประกาศขอโทษแล้วก็เลื่อนงานต่างๆออกไปแล้วก็มีการประกาศ
ค่ะ อ๋อ ค่ะใช่เมื่อวาน มีพีพีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่มีพีพีด้วยนะครับแล้วก็บิวกินกับไอซ์พาริสตอนนี้คือยังไม่ได้ติดนะแต่ว่าก็คือมีการเฝ้าระวังเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดแล้วก็ต้องตรวจหาเชื้ออีกครั้งหนึ่งต่อไปด้วยก่อนหน้านี้ก็จะมีคุณลำไยด้วยนะครับอีกหลายคนเลยที่ออกมาประกาศติดเชื้อโควิด
ค่ะ อืม ค่ะ
-19 กันมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นทุกคนครับต้องย้ำกันหน่อยกับมาตรการส่วนบุคคลนะครับในการระมัดระวังตัวให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงป้องกันอยู่แล้วแหละการสวมหน้ากากคงเป็นสิ่งที่ทุกคนทำเป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่าณตอนนี้คงต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดและที่สำคัญใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยรีบไปฉีดด้วยและที่สำคัญตอนนี้ครับบูสต์เข็ม3ได้รีบไปบูสต์นะเพื่อป้องกันด้วยนะฮะ
ใช่ รีบเลยนะ ใครที่เข็ม 3แล้วนะคะก็แนะนำให้บูสต์เข็ม4ไปเลยสามารถที่จะจองวัคซีนผ่านแอปหมอพร้อมต่างๆได้ตอนนี้คือเขาเปิดให้ลงทะเบียนเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ แต่ก็ต้องติดตามรายละเอียดด้วยนะว่าการฉีดควรจะอยู่ในเงื่อนไขยังไงบ้าง
ใช่เว้นระยะห่างเท่าไหร่เอามาดูข่าวเรื่องนี้กันบ้างค่ะเป็นเรื่องที่ชาวเน็ตนะคะแห่กันชื่นชมกันอย่างคับคั่งเลยค่ะโดยมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะที่ชื่อว่ากระต่ายรัตนาวดีค่ะซึ่งเขามีการเผยแพร่ภาพเงินสดจำนวนที่เยอะมากๆเลยนะคะ
อืม
นี่เลยค่ะเขาก็โดยมีการเปิดเผยค่ะว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการทำงานเป็นสาวเชียร์เบียร์พร้อมกับนี่โอ้โหเยอะมากๆเลยนะคะพี่ยศ
ครับโอ้โห
และเขาก็มีการติดแฮชแท็กด้วยนะคะบอกว่าอำลาวงการอาชีพนี้แหละที่ส่งตัวเองเนี่ยจนเรียนจบป.ตรีโดยที่เขาเนี่ยไม่เคยที่จะขอเงินพ่อแม่ของตัวเองสักบาท
ครับ
จากการทำงานนี้นะคะพี่ยศทำให้เขาเนี่ยมีเงินซื้อโทรศัพท์เครื่องสำอางซื้อเสื้อผ้าจัดฟันซื้อทีวีซื้อตู้เย็นมีเงินเก็บแล้วก็กว่าที่เขาจะหาเงินมาได้จำนวนเยอะๆขนาดนี้นะคะเขาต้องอดทนตอนที่เขาทำงานเนี่ยเขาโดนดูถูกสารพัดเยอะแยะมากมายเลยว่าทำไมถึงมาทำงานต่ำๆแบบนี้อันนี้คือชาวเน็ตเขารวมถึงคนอื่นเนี่ยเขาพูดกันบอกว่าทำไมถึงมาทำงานแบบนี้ทำไมไม่ไปทำงานอื่นล่ะทำงานอื่นเนี่ยดีกว่านี้อีกเยอะแต่ว่าสาวเชียร์เบียร์รายนี้นะคะเขาก็บอกว่าทำไมล่ะคือทำงานนี้มันไม่ดีตรงไหนเขาไม่ได้ไปฆ่าคนนะไม่ได้ทำงานผิดกฎหมายรักในงานขายมากที่สุด
อืม เออ เขาพูดกันนะเออ อืม จริง ครับ
แล้วพอเขาโพสต์เรื่องราวนี้นะคะเขาก็มีชาวโซเชียลต่างกันแชร์โพสต์นี้ไปมากกว่า
เออ
3,000 ครั้งได้รับเสียงชื่นชมมากมายว่ามีความขยันอดทนความอดออมของเจ้าของโพสต์นะคะบอกว่าเฮ้ยทำไมเก็บเงินเก่งมากๆเลยแล้วก็แถมยังไม่ทิ้งการเรียนอีกด้วยสามารถที่จะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยทำให้ส่งเสียตัวเองเนี่ยเรียนจบมาได้
อืม ครับ ใช่แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่อยากให้คนอื่นมองเหมือนกันนะครับคืองานทุกงานเนี่ยคือเขามี เขามีศักดิ์ศรีของแต่ละงานอยู่แล้วมีเอกลักษณ์ในตัวของเขาเองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปมองเลยแหละว่างานแบบอื่นเนี่ยมันจะดีไม่ดีหรือว่าเป็นงานที่มันต่ำหรือเปล่าการใช้คำพูดที่มันรุนแรงแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยส่งผลดีสักเท่าไหร่นะครับอยากจะให้เคารพในอาชีพทุกๆอาชีพที่เกิดขึ้นเลยอย่างที่บอกแหละเขาก็ออกมาย้ำว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายนี่และเขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบว่าฆ่าคนตายด้วยอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ดีกว่าไปทำอะไรที่มัน ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างเนี่ยคือเขาเรียนไปด้วยแล้วทำงานไปด้วยเด็กสมัยนี้คือหายากนะ
ใช่ ต้องขยันต้องชื่นชมเขานะ
คือปกติแล้วนะคะพ่อแม่บังคับให้ไปเรียนเนี่ยก็ยากแล้วแต่นี่คือเรียนด้วยทำงานไปด้วยโดยที่พ่อแม่เนี่ยไม่ต้องมีการบังคับอะไรเลย
ใช่ ใช่แล้วนะครับก็ชื่นชมกับสาวเชียร์เบียร์คนนี้ด้วยนะครับขอให้แบบว่าหลังจากนี้เองก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอื่นๆที่เลือกต่อไปนั่นเองครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมีสิ่งดีๆรอคุณผู้ชมอยู่ครับ
ค่ะ
น้ำดื่มไม่ได้มีดีแค่ใส เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
เราพร้อมให้คุณท่องเที่ยวอย่างสุขใจ ด้วยมาตรฐานความปลอดภัย ด้านสาธารณสุขการท่องเที่ยวที่จัดเต็ม เหมือนพกบอดี้การ์ดไปด้วยทุกที่ พร้อมมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวสุดประทับใจ SHA มาตรฐานความปลอดภัยเพื่อทุกคน
พร้อมออกไปเที่ยวเมืองไทยอย่างไม่ประมาทกันนะคะ
น้ำดื่มไม่ได้มีดีแค่ใส เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการดีๆนะครับที่มีการลงพื้นที่ที่ตำบลวัดยมอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับกับภารกิจของคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาที่ได้มีการลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการสืบสานและต่อยอดพระราชปณิธานตามแนวพระราชดำริพัฒนาพื้นที่โฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยในการที่จะพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรและประชาชนจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
พื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลวัดยม อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นที่ตั้งของโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานโฉนดให้แก่เจ้าของที่ดินโดยพระหัตถ์เป็นปฐมฤกษ์ในฉบับแรก เพื่อจัดทำทะเบียนที่ดินให้เป็นหลักฐานเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ที่ดิน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2518 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานที่ดินอันเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ให้แก่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ดำเนินการจัดที่ดินและพัฒนาปัจจัยพื้นฐานเพื่อเกษตรกร นำพื้นที่พระราชทานที่ดินตามโฉนดเลขที่ 1 เนื้อที่ 99 ไร่ 1 งาน 99 ตารางวาให้แก่เกษตรกร โดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ได้รับโอนมาจากกระทรวงการคลัง เพื่อประโยชน์ในการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2533 และเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมา นายสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะ ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภา พร้อมด้วยนายวิทยาผิวผ่อง กรรมาธิการวิสามัญและคณะสมาชิกวุฒิสภา ได้ลงพื้นที่ไปยังหมู่ที่ 1 ตำบลวัดยม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อศึกษาเรียนรู้และเยี่ยมชมโครงการสืบสานและต่อยอด พระราชปณิธานตามแนวพระราชดำริ พัฒนาพื้นที่โฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทย ในการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรและประชาชน โดยเป็นความร่วมมือร่วมใจของภาครัฐ ภาคเอกชน และเกษตรกรในพื้นที่
ที่ดินผืนนี้ จำนวน 91 ไร่เศษเนี่ยเป็นที่ดินที่มีเกษตรกรรวม 9 ราย มา ประกอบ อาชีพเกษตรกรรมทำนาปลูกข้าวเข้าร่วมในโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ ทางเราก็เห็นว่า ถ้าเราสามารถเพิ่มคุณค่าของการทำงานของเขาทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นเนี่ย ก็น่าจะเป็นการสืบสานรักษาและก็ต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ได้ที่ดินที่เป็นโฉนด ที่ 1 เนี่ย น่าจะเป็นที่ดินอันเป็นผืนที่ดินอันศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เป็นผืนที่ดินที่มีประชาชนเข้ามาประกอบอาชีพอยู่แล้วเราก็อยากมาเพิ่มคุณค่านั้น ก็ได้มีการหารือผู้เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เห็นตรงกันว่าเราจะนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาช่วยให้ชีวิต ความเป็นอยู่การทำงานด้านเกษตรกรรมของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นี้ดีขึ้น แล้วก็เป็นโครงการนำร่องเป็นโครงการสำหรับการเรียนรู้ศึกษา
ผมก็ได้ร่วมกับบริษัทไทยฮาที่จะมาต่อยอดนะครับเกษตรกรที่อยู่ในแปลง โฉนดฉบับที่1ของประเทศไทยเนี่ย ให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีรายได้สูงขึ้นนะครับโดยเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเข้ามาเสริมในการทำเกษตรของเกษตรกร แล้วก็เราก็จะทำในเรื่องของ พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้เกษตรกรเนี่ยได้นำผลผลิตของเขาซึ่งไทยฮาไปแปรรูปเนี่ยกลับมาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว เป็นผลผลิตที่เกิดจากที่นา จากโฉนดแปลงแรกของพระเจ้าแผ่นดิน นำกลับไปเป็นของฝากเป็นของที่ระลึก
เป็นเจตนารมณ์ของบริษัทเองด้วย แล้วก็เป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแบบยั่งยืนด้วยเกษตรทฤษฎีใหม่เพราะฉะนั้นในเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยเราก็มาแปลความหมายของเกษตรทฤษฎีใหม่ ให้เกิดใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมทันสมัยเหมาะสมกับ ระบบเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้ที่ จะทำอย่างไรให้ตั้งแต่ปลูกตั้งแต่เริ่มเมล็ดพันธุ์เพาะปลูกการเตรียมแปลงนาการนำ การในระหว่างทางเนี่ยใช้เทคโนโลยีในการทำจนถึง ออกมาเป็นการเก็บเกี่ยว แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า
วันนี้เนี่ยทางสยามโวต้าก็ได้นำรถดำนานะครับนั่งขับเนี่ยมาใช้ในการดำนานะครับในโครงการนี้นะครับเพื่อจะทำให้การทำงานของเกษตรกรเนี่ยได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเป็นการทำให้การเพิ่มผลผลิตเกษตรกรได้ดียิ่งขึ้นครับ
ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ภูมิใจมากๆนะคะที่หน่วยงานต่างๆเข้ามาสนับสนุนตรงนี้ค่ะแล้วก็จะได้มีการต่อยอดในการทำ ปลูกข้าวแล้วก็ทำเกษตรผสมผสานนะคะในอนาคตเนี่ยก็จะมีการทำเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวอะค่ะก็จะทำให้ผู้คนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยได้รู้จักกับโฉนดแปลงแรกมากยิ่งขึ้นนะคะ
โอกาสนี้ คณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาได้ร่วมกิจกรรมการปักดำข้าวและปล่อยพันธุ์ปลาในแหล่งน้ำธรรมชาติอีกด้วย โครงการสืบสานและต่อยอดพระราชปณิธานตามแนวพระราชดำริพัฒนาพื้นที่โฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยนอกจากจะทำให้เกษตรกรได้มีผลผลิตที่มากขึ้นจากการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยแล้วพื้นที่แห่งนี้ยังได้รับการพัฒนาต่อยอดให้เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวเชิญเกษตรกรและท่องเที่ยวตามรอยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10ซึ่งจะยังประโยชน์โดยตรงต่อเกษตรกรในพื้นที่และประชาชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไป
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือโครงการดีๆนะครับที่ทางวุฒิสภานะครับลงพื้นที่เพื่อพัฒนาชีวิตนะครับของเกษตรกรและก็ประชาชนให้ดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะข่าวต่อไปนะคะช่วงนี้เนี่ยอะไรก็ดูจะร้อนไปหมดแค่โควิด -19 ก็วุ่นวายแค่นี้ก็พอแล้วนะคะแต่ว่ายังเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันอีกค่ะคือช่วงนี้นะคะมีข่าวทะเลาะวิวาทมีหนุ่ม
ใช่ ครับ
messenger คนหนึ่งโดนชาย2คนนะคะรุมชกที่แยกเพลินจิตค่ะคาดว่าคนที่ทำร้ายเนี่ยโอ้โหคือชกเต็มแรงเลยค่ะน่าจะเมาหรือเปล่า
อืม ครับ
ผู้เสียหายก็คือชายที่สวมเสื้อคลุมสีดำค่ะสวมหมวกกันน็อกสีดำแล้วก็สะพายกระเป๋าสีแดงถูกชาย2คนเนี่ยรุมทำร้ายที่แยกเพลินจิตขณะที่เขาติดไฟแดงผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือนายชิตพลนุ้ยปากช่องอายุ 25 ปี
อืม
เขาบอกว่าเขาเป็น messenger ส่งเอกสารของบริษัทรถยนต์แห่งหนึ่ง
ครับ
ก็ขี่รถมาตามปกตินี่แหละแต่ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ด้านหน้านะแล้วก็จะมีคู่กรณีที่เข้ามาทำร้ายเนี่ยตอนแรกขับรถมาด้านหลังตามมาแต่ว่าอยากจะขอแซงก็เลยมีการบีบแตรแต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยเขายังหลบให้ทันทีไม่ได้เพราะว่ามันมีรถยนต์อยู่ทั้งเลนซ้ายแล้วก็เลนขวาพอมีจังหวะเขาก็หลบให้นะแต่ว่าคู่กรณีเนี่ยก็แซงขวาขึ้นไปเลยค่ะ
อา ครับ อืม ครับ
ตอนนั้นก็คิดแล้วแหละว่าก็คือแซงขวาขึ้นไปแต่ว่าชายเสื้อขาวที่เป็นคนซ้อนท้ายเนี่ยกลับหันมาด่าตนว่าอะไรของจุดๆเนี่ยอันนี้เราพูดไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นคำหยาบคายตอนนั้นเนี่ยชายที่เป็นหนุ่ม
เออ
messenger ก็คงคิดแล้วแหละว่ามีเรื่องแน่นอน
อืม
แล้วก็พยายามที่จะขับรถหนีแต่ว่าตัวเองเนี่ยดันติดไฟแดงอยู่ที่แยกเพลินจิตทำให้หนีไม่ได้จากนั้นชายเสื้อขาวก็เดินลงมาถามว่ามีอะไรหรือเปล่าไอ้หนุ่มเขาก็ตอบไปนะคะว่าเปล่าเปล่าครับพี่ไม่มีอะไรแต่ว่าชายเสื้อดำที่ยังอยู่บนรถเนี่ยก็หันมาต่อยเขาทันทีก็คือฟาดหมัดไปเลยนะคะแบบเต็มแรงเลย
ครับ อืม เออก็ซัดกันนัวเลยแหละซัดกันนัวกลางสี่แยกเลย
ใช่คือตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยอมรับนะว่าเขากลัวมากเพราะว่าไม่รู้ว่าคนที่มาทำร้ายเนี่ยจะมีอาวุธหรือเปล่าแต่ว่าเขาก็ต้องสู้เพื่อป้องกันตัวเพราะ
ครับ ใช่ เออแต่ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีเนี่ยเห็นบอกว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สน.ลุมพินี
ใช่ค่ะ
พร้อมกับนำคลิปเนี่ยไปให้ตำรวจดูด้วยเหมือนกันแต่ทีนี้ตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องดำเนินคดีครับในฐานสมัครใจในการทะเลาะวิวาททั้งสองฝ่ายเขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นไม่แจ้งความแล้วแค่ลงบันทึกประจำวันไว้ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็เลยสงสัยบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นแบบนี้เราป้องกันตัวเองเนี่ยจากภยันตรายที่เกิดขึ้นเราทำไมถึงต้องโดนฐานสมัครใจการทะเลาะวิวาททั้งสองฝ่ายแบบนี้ด้วย
ค่ะ คือที่ตำรวจเขาตั้งข้อสันนิษฐานแบบนี้นะคะคือเขาอาจจะดูคลิปหรือว่าดูตามพฤติการแล้วเนี่ยคือตอนแรกอ่ะคนที่มาทำร้ายเข้ามาชกก่อน
อืม ครับ
แล้วคนที่โดนทำร้ายเนี่ยสวนกลับทันทีมันทำให้
อ๋อ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแบบต่อเนื่องกันเลยมันทำให้ดูเหมือนว่าเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาทกัน
เหมือนคุณรู้อยู่แล้วว่าจะโดนทำร้าย่ฉันเตรียมตั้งป้อมในการสวนกลับสู้กลับทันที
ใช ใช่อันนี้คืออาจจะเป็นข้อสันนิษฐานของตำรวจนะคะคือตามถามว่าเรามีสิทธิ์ป้องกันตัวเองไหม
อา ครับ
ใครที่มาทำร้ายเรา คือจริงๆตามกฎหมายนะคะคือถ้าภยันตรายแค่ใกล้จะถึงนะพี่ยศคือบางทีคนไม่ต้องรอให้เอาปืนมาจ่อเราหรือว่ามาต่อยเรา
อืม ครับ
ภยันตรายแค่ใกล้จะถึงเราแล้วแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้แล้วแต่ว่าตามพฤติการตำรวจเขาก็อาจจะดูแล้วแหละว่าหนุ่ม
อา
Messenger เนี่ยอาจจะดูแล้วแหละว่าจะมีเรื่องแล้ว
เตรียมตัวแน่นอนอะไรแบบนี้อืม
คือรู้อยู่แล้วแล้วพอโดนชกปุ๊บก็สวนกลับทันทีแบบนี้มันก็เลยอาจจะดูเหมือนว่าเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาทแต่ว่าเรื่องนี้นะคะก็จะต้องมีการถ้าสมมติว่าอาจจะมีการส่งฟ้องกันจริงๆก็ต้องมีการนำสืบพยานหลักฐาน
ครับ อืม อา
ซึ่งทางหนุ่มตัวคนนี้นะคะเขาก็บอกว่าอยากจะเอาความอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันในข้อหาทำร้ายร่างกายแบบนี้ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้นะคะว่าเราเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะทะเลาะวิวาทเรามีเจตนาที่จะป้องกันตัวเองอย่างเดียว
อืม เออ เพราะฉะนั้นเองในมุมของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะวิวาทก็ต้องดูกันด้วยเหมือนกันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณจะไปแจ้งข้อหาหรืออะไรก็ได้หรือว่าการที่ป้องกันตัวแบบนี้ก็ต้องดูด้วยเหมือนกันนะครับว่าเข้าข่ายในกฎหมายของข้อไหนด้วยเหมือนกันนะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากให้กับคุณผู้ชมในเช้าวันนี้นะครับส่วนวันนี้ครับรายการของเราหมดเวลาลงแล้วครับเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ